ใครเคยทานกระเจี๊ยบแดงจิ้มเกลือบ้างคะ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆ เก็บกระเจี๊ยบแดงไปจิ้มเกลือค่ะ เก็บเป็นช่อแบบนี้เลยนะคะ เขาได้ได้แตกใหม่ ไปค่ะ ไปจิ้มเกลือกัน หลังจากที่เราเก็บกระเจี๊ยบแดงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาล้างน้ำสะอาดแล้วค่ะ นะคะ ล้างน้ำอย่างสะอาดเลย ทีนี้เราจะมาจิ้มเกลือกันตามที่ มีคนแนะนำมาแล้วไปเจอที่งานมหกรรมแพทย์แผนไทยของปราจีนบุรี เขาได้นำเอากระเจี๊ยบแดงสดๆ พร้อมพริกเกลือมาจำหน่ายชุดละยี่สิบบาท นะคะ แล้วก็เลยถามเขาว่าเอามาทำยังไง เขาบอกว่าจิ้มเกลือทานได้เลยอร่อย นะคะ จากที่เราเคยใช้ กระเจี๊ยบแดงเนี้ยตากแดด ทำน้ำกระเจี๊ยบ หรือมาทำน้ำกระเจี๊ยบสด หรือนำมาทำไวน์มาทำแยม มากวน สารพัดในการที่เราจะทำ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆ เก็บกระเจี๊ยบแดงสดๆมาทาน เขาจะใช้กลีบทานได้หมดเลยนะคะ เนี่ยทานได้หมดเลย เอาเม็ดไปปลูกได้นะคะ นี่แก่แล้ว นะคะ เอากลีบแบบนี้ นะคะ ที่เป็นกลีบของเขาเนี่ย เอามาจิ้มเกลือทานเลยค่ะ นะคะ เอามาจิ้มเกลือแบบนี้ทานได้เลย ไม่เปรี้ยวมากนะคะ เปรี้ยวแบบอร่อย กินยามบ่าย หูตาสว่างมาก ลองนะคะ เพื่อนลองนะคะ ในคลิปนี้เราจะพิเศษกว่าคลิปอื่น ตรงที่ จะให้สูตรพริกเกลืออร่อย สูตรพริกเกลือที่อร่อยนั้นนะคะ เกลือหนึ่งส่วน พริกหนึ่งส่วน น้ำตาลเจ็ดส่วน พริกเกลืออร่อย จิ้มอะไรก็อร่อย เกลือหนึ่งส่วน พริกหนึ่งส่วน น้ำตาลเจ็ดส่วน เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลต้องเจ็ดช้อนโต๊ะ เอามาคลุกแบบนี้เลยนะคะ อร่อยค่ะ สูตรนี้อร่อยแน่นอน ทำขายส้มโอ ขายอะไรมาทุกสูตร มีคนชมมาแล้ว สูตรของเราอร่อยค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ลองเอากระเจี๊ยบแดงสดๆ มาจิ้มเกลือนะคะ จะอร่อยเหมือนหมอชาวบ้านบอกไหมนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนเห็นว่าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ เพื่อที่จะพบกับคลิปแปลกๆใหม่ๆของเราอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ